ตอนนี้มันมีกิจกรรมที่ทั่วโลกนิยมก็คือว่ามีการจัดเทศกาลเสื้อบอลเขาเรียกว่า pop up pop up คือไปจัดชั่วคราว 5 วัน 7 วันแล้วเลิกนะครับไปตั้งตู้คอนเทนเนอร์ไปตั้งหน้าห้างริมถนน
อืม
7 วันแล้วเลิกเลยเขาเรียก pop up
อืม
นะครับ ล่าสุดที่กลาสโกว์นะครับก็จะมีการจัดเทศกาลเสื้อบอล ของ Classic Football Shirt ประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับ 16 ถึง 27 มีนาคม และเน้นไปที่กลาสโกว์กลาสโกว์ก็คือมีเซลติกกับแรงเจอร์ก็เลยโชว์เสื้อสีเขียวเนี่ยเป็นตัวละครหลัก เอาใจนะครับ นี่ก็แรงเจอร์แต่ว่าทีมอื่นๆก็มีนะครับมีทุกทีมแหละครับ ไป pop up ในห้างเล็กๆไม่เยอะ
ใช้พื้นที่ไม่เยอะ เกียงก็จัดได้สบายเลย
ใช่ผมคิดว่าจะจัดเหมือนกัน
คุณต้องไปจัดตรงไหนไหมผมแนะนำไหม วันที่พี่วินิจเขาจะจัดแดงเดือดเนี่ย
อ๋อหน้ารามหน้าสนามมาเหรอ
ราชมังว่ะ
ใช่
คุณก็ไปขอพื้นที่พี่วินิจหรือว่าไปติดต่อราชมังขอมุมเล็กๆแล้วคุณเอาแบบ
อืม
รถเหมือนกับทรัคอ่ะ
มันจะหายไหมพี่ขนก
ฮะ
มันจะหายป่ะ
ไม่คุณก็อยู่ด้วยสิ
อ๋อ
อืม
คุณก็อยู่ด้วยสิไปโชว์
ผมตั้งชื่อว่า Top Up แล้วกัน ล้อกับช่องไปเลยจริงๆน่าทำนะครับเพราะผมมีเสื้ออยู่ตั้ง 3,000 ตัวแบบ
และเอาเฉพาะเสื้อแมนยูกับลิเวอร์พูล
อ๋อเป็นแดง
เอาเฉพาะเสื้อแมนยู
เออ
เดือด
ลิเวอร์พูล
เออเออ
เอ้ยน่าสนใจ
ไปโชว์ในยุคต่างๆสุดยอดเลยอ่ะ
เอ้ยน่าสนใจนะ โอ้น่าสนใจ
สุดยอด
ไปเลย
เนาะ
ถ้าต้องการคนบรรยายนะถ้าต้องการคนบรรยายประวัติศาสตร์เลยเนี่ยก็
ดี
เดี๋ยวจะจัดการให้
ไปหาเอา
อ้าว เออน่าสนใจนะ Top Up Football Shirt